นี่ไปดูโอ้ย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ย่าหวือในเยอรมันนะคะ ย่าหวือมาร้านขายของส่ง อยู่ในเมืองหามเนาะ ของส่งมาจากของมา import export จากเมืองไทย เขาเจ้าก็สิมีร้าน เขาเจ้าสิขายทุกอย่าง ร้านนวดไทย ร้านอาหาร ร้านหยังอยากได้ของมาเด้อจ้ะเด้อ เมืองหาม ร้านดานาไทยสไตล์ ร้านเพิ่นเนาะ ดานาไทยสไตล์ อยู่เมืองหาม เอสเซนเมืองหาม เดี๋ยวย่าหวือสิพาไปเบิ่งว่าเขาเจ้ามีหยังแหน่ มีแต่ของงามๆ เบิ่งช้างเด้อค่ะเด้อ ช้าง ช้างก็มีแต่ตัวงาม ย่าหวือเฮ็ดร้าน ย่าหวือก็สิมาเอาของอยู่ร้านนี่ล่ะ ไปตกแต่งร้าน พวกไม้พวกเมยอยู่ร้านย่าหวือนี่ก็สิเอาไปจากร้านเพิ่นเนาะ เขาเจ้าส่งมาจากเมืองไทย เบิ่งเฮือนหลังนี้ดูพี่น้อง โอ้ย งามคัก
ไม่มีเงิน ไม่มีตังค์ก็ให้ผ่อน
บ่มีเงินเพิ่นก็ให้ผ่อนเด้อค่ะเด้อ ไม่มีตังค์ผ่อนได้นะคะ
คุยกันได้
ดอกเบี้ยไม่เพิ่ม ไม่เพิ่มดอกเบี้ยนะคะ ราคากันเอง มีทุกอย่างนะคะ มีของตกแต่งร้าน ร้านอาหาร ตกแต่งบ้าน ร้านไทย ร้านนวด อยู่นี่หมดเลยนะคะ เต็มไปหมดเลย ถ้าใครยังไม่เห็น ไม่เคยเห็นว่าร้านไทยหรือร้านของส่งไทยที่ไหนจะใหญ่แล้วก็สวยงามเหมือนร้านดาน่าไทยสไตล์นะคะ ดูนะคะ ย่าหวือจะพาเดินดูทุกที่ จะมีอยู่ข้างบนด้วยชั้น 2 ย่าหวือมาตลอดร้านนี้เนาะ เพิ่นจะขายของทุกอย่าง ไม่ได้มีแต่ของสวยงามอย่างนี้เด้อ เพิ่นขายสมุนไพรด้วยนะคะ สมุนไพรทุกอย่าง ยาสระผม สวยไหมคะ สวยไหม
ใครไม่มีตังค์แม่ปุ้ยการันตีให้
มาเลยนะคะ ย่าหวือการันตี
ช่วยกัน ให้ ช่วยกัน คนไทยอยู่ต่างแดนต้องช่วยกัน
ค่ะ
ไม่ตัวใครตัวมัน ต้องร่วมด้วยช่วยกัน
ฟังนะคะ เจ้าของร้านใจดีนะคะ ร่วมด้วยช่วยกัน ช่วยกันทำมาหากิน เบิ่งช้างหมู่นี่ดูค่ะ ช้างเชือกนี้ เขาสิเอิ้นเชือกเนาะ ถ้าหลายๆ ตัวจะเรียกว่าเชือกเนาะ หนึ่งตัวก็คือหนึ่งตัว ถ้าสองตัวขึ้นไปจะเรียกว่าเชือก งามบ่ หู บ่เคยเห็นมาตอนไหนบ่เคยเห็นนี่ด้านหน้าอันนี้ของใหม่ใช่ไหมเอามาใหม่ใช่ไหม
นี่ของใหม่ค่ะพี่
โอ้ยสวย
จ้ะของเพิ่งลงกับพี่ สาม
อันนี้มี เขาเรียกอะไรข้างบ้านเรา หิ้งพระเนาะด้านหน้านี่เนาะ
ค่ะ
ใครอยากได้ก็ใครสนใจ สั่งมาเลยนะคะบอกมาเลยบอกย่าหวือได้เลยติดต่อมาเลย
มีของเยอะแยะไปทำมาหากินนะคะ
เพื่อนๆใครสนใจเลย
โควิดนี่เลยเป็นความวุ่นวายนี่เนาะ
บอกได้เลยนะคะ
ไปกันทั่วโลกเลยค่ะพี่นะแต่เราต้องอยู่กับมันให้ได้นะอย่าจิตตก
มี
แล้วก็ต้องมีคุณธรรม
ทุกอย่าง มีทุกอย่าง
มีเงินถ้าไม่มีคุณธรรมก็ไปไม่รอด
ใช่ดาน่าพูดถูกคนไม่มีคุณธรรม ก็ไปไม่รอดได้เงินมาเยอะแยะก็ไม่เหลือนะคะไม่เหลือถ้าทำไม่ซื่อตรงนะคะ
ไม่ไปค่ะ บนโลกมนุษย์นี้ก็คือพระพายมาท่องเที่ยวมาสร้างความดี ตอนนี้ มี คน
เดี๋ยวย่าหวือพาเดินดูเนาะมีทุกอย่างจริงๆพี่น้องเอ้ย
เจ้า
จ๋า
ศาสดาโลกตอนนี้ก็ไปบวชแล้วที่วัดท่าทองตอนนี้วัดท่าทอง
ไลฟ์ก่อนเดี๋ยวจะให้ถ่ายรูปให้ก่อน
โอเค
สักอัน
ขอแสดงความชื่นชมและก็ยินดีด้วยเป็นท่านไปบวชที่วัดท่าทองแล้ววันนี้
มีพระพิฆเนศด้วยนะคะมี พระแก้วมรกตพระพิฆเนศนะคะใครสนใจ ย่าหวือก็มีที่ร้านก็เอาไปจากนี่นะคะพระพิฆเนศย่าหวือ เรากราบไหว้มีทุกอย่างค่ะ เพื่อนๆใครสนใจติดต่อได้เลยนะคะ
สั่งมาได้เลยสั่งขายได้เลย ช่วยกันช่วยกัน
เดี๋ยวหลังคลิปย่าหวือจะขึ้น เบอร์โทรศัพท์ให้นะคะใครสนใจ
อุ้ย
มีรูปสัญลักษณ์เจ้า รัชกาลที่9 ร.10แล้วก็พระราชินี มีร.5ด้วยนะคะ มีทุกอย่างเลย มีรูปวาดพี่จันเจ้าอยากได้มันบ่เนี่ย เอาไปร้านเราไหมพี่จัน
งามปะนั่นเลยเนาะ
เอาไหมดาน่าเท่าไหร่เนี่ยดาน่า
ไหนคะ
รูปเรือเนี่ย
จ้า วิถีถิ่นวิถีชีวิต
สวยสวยเอาไปร้านเราดีกว่า
เป็นงานเขียนงานเอกลักษณ์ของเมืองไทยเรา
สวยจริงๆเลย
จ้า
ไทยเลยเนี่ย
เอาไปเลยเอาไปเลยเท่าไหร่ด้านหน้า
ใครจะทำมาหากินก็เอาไปเลยค่ะ
มีเตียงนวดด้วยนะคะเตียงนวดใครสนใจเตียงนวดได้เลยนะคะ เตียงนวดมีดอกไม้ของใหญ่ๆของจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊ก มีหมด จะเอาแบบไหนอันนี้มาจากเมืองไทยนะคะเมืองไทย import จากเมืองไทยนะคะ
คนทำมาหากินก็มาอยู่กันที่นี่เลยค่ะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไป
ดาน่าเขาเก่งเขารวยแล้วเป็นเจ้าแม่ใจดีใจดีทำบุญทำทาน
ทำไป
เขาทำบุญทำทานตลอด เขาทำมาหากินได้เงินเขาก็
ไปทำบุญด้วย
ช่วยทำบุญน้ำท่วมตรงไหน
ช่วยกัน
เกิด ภัยที่ไหนที่เมืองไทยเขาก็จะช่วย
เราช่วยกัน
นี่ จะมีของใหญ่แล้วก็มีของเล็กๆกระจอกกระแจกด้วยนะคะพวกสมุนไพร
เพราะเรายังมีชีวิตกันอยู่แค่นี้แหละค่ะ
เห็ดลิ้นจือ มีแม้กระทั่งน้ำปลาร้านะคะน้ำปลาร้า
ไตปลา
ยาสระผม
ไตปลาก็มี
ดูนะคะนี่เจ้าของร้านนะคะ
จ้ะไตปลามี
นาง
มาขายของค่ะ
รวย
มาขายน้ำปลาร้า
นางนี่รวยไม่จำเป็นต้องมองดูแล้ว
เราไม่ต้องการจะดูข้างนอกนะคะเราจะใส่หัวใจไปให้กับทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูผ่านเข้ามาชม
ใช่
แล้วก็จะแถมด้วยหัวใจ ผลไม้ของเยอรมันกินแล้วก็มีความสุข
นะคะ นะคะ
ใครอยากจะไปปรุงอาหารไทยใส่น้ำปลาร้าแกงอมแกงป่าแกงอะไรน้ำส้มตรงส้มตำขอเชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวย่าหวือจะเอาไป
จ้ะเอาไปลองดูนะเป็นของนายพลอร่อยดีใช้ได้เหมือนกัน
ลองดูค่ะ ย่าหวือจะมา
ราคาไม่แพง
แต่ตรงนี้นะคะดาน่าเข้าใจดีมาก
ค่ะ และก็มียาหอมนวโกฏนะคะ ยาหอมยาลมนวโกฏเอาไปกินคนเป็นโรคโควิดกันเยอะตอนนี้ต้องดูแลรักษากันนะคะ
จริงอ่ะดาน่า
ใช่ค่ะ
เอาไปกินกับไอ้นี่ใช่ไหม
กินกัน แล้วก็นี่ก็คือผงอบสมุนไพรป้องกันโรคโควิดนะคะป้องกันไม่ใช่รักษาป้องกันเอาไปสูดดมต้มน้ำแล้วก็เอาผ้าห่มคลุมแล้วก็สูดดมสูดดมเนี่ยใส่หัวหอมแดงไปด้วยนะคะอย่าลืมรับรองเลย
ป้องกัน
หายชะงักนักเลดีสมุนไพร
นี่นะคะคนรวยของจริงนะคะนี่คนรวยของจริง
ค้าขายกันไปนะขอให้มีความสุขนะคะ
ที่ค่ะ
ที่เข้ามาดูที่เข้ามาชม
ขอบ
ขอบคุณพี่ปุ้ยด้วยนะคะคุณปุ้ยหวัดดีค่ะคุณพี่ปุ้ย
คุณนะคะดาน่าขอบคุณค่ะ
ค่ะ เช่นกันค่ะพี่ค่ะพี่
เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปเนาะมีสมุนไพรทุกอย่าง ไม่ผิดหวังนะคะมาตรงนี้ไม่ผิดหวังนะคะจะเอาอะไรที่เมืองไทยมีหมดมีแม้กระทั่งน้ำพริก มีสากมียาสีฟัน มีทุกสิ่งทุกอย่าง พูดง่ายๆบาทพระก็มีนะคะใครจะอยากทำบุญ เอาไปซื้อไปถวายพระก็มีนะคะ ของสวยๆงามๆอย่าหวือมาตรงนี้ทีไร ขาอ่อนละถวยรวยแรงอยากได้ของเต็มบ้านแล้วก็ยังจะอยากได้มันสวยเนาะ ใครสนใจติดต่อมาเลยนะคะ ดาน่าไทยสไตล์นะคะมื่นหามเอเซนมื่นหาม มีทุกอย่างจริงๆ มีทุกอย่างจริงๆ ดูช้างตัวนี้สวยสวย ไม่ใช่สวยธรรมดาเนาะ ฟังเสียงคำว่าสวยของย่าหวือนะคะ สวยสวยสวยมากเลย ตัวนี้ก็สวยสวย อยากได้เอาไป อยากไปบ้านหลังใหญ่ๆ กว้างๆ เนาะ ก็เอาไปวางไว้ ตรงที่เหมาะสมที่มันสวยงามโดดเด่น สวยจริงๆ ความสวยนี่ อือหือ ดูไอ้นี่ดิ ดูขันวางของเขานี่สิ โอ้โห สวยจริงๆ สวยมากเลย แล้วเราก็จะมาใส่ของสวยงาม ใส่อะไรก็ได้เนาะ จะทำเป็นแบบไหนก็ได้ สวยๆ ภาพรวมๆ ก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวย่าหวือจะขึ้นไปข้างบนอีกที ว่ามีอะไรสวยๆ งามๆ ที่ดาน่าเขาซุกไว้ข้างบน ข้างบนก็มี ข้างร้านอีกก็มี ก็คือมันเป็นโกดังเก็บของเขาเนาะ ข้างร้านเขา ย่าหวือเคยเข้าไปแล้ว ของเขาเยอะมาก
ก็มีขาย
พวกถ้วยชามชุดกาแฟไทยๆ มีหมดเลยนะคะ
ใครจะเปิดร้านอาหารก็มาเอาได้เลย จานมีขายค่ะ
มีจานขาย มีชุดในครัว มีชุดแต่งร้านแต่งบ้าน ใครสนใจ
ของไปทำมาหากิน
ติดต่อมาได้เลยนะคะ
ของสวย
เหมือนที่ดาน่าบอก ไม่มีเงินผ่อนได้นะคะ เราช่วยกัน ช่วยกันทำมาหากินคนไทยด้วยกันนะคะ คนไทยมาอยู่ต่างแดนด้วยกันนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ย่าหวือก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ย่าหวือด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ